สวัสดีค่ะ วันนี้ที่จะมาทำคลิปแกะน้ำตาลนะคะ
วันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ จีจี้จะมาทำคลิปแกะน้ำตาล
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เออ
หนึ่งคือหม้อ
หม้อ
สองน้ำตาล
ตาล
สาม
ชาน
ชานและสี่ถ้วยเล็กนะคะ
ค่ะ
จีจี้อ่าอะไรลูกทัพพี่
ทัพพี่
จีจี้จะเอาน้ำตาลใส่หม้อแล้วก็มาต้มลงที่ เตาไฟนะคะ เพื่อที่จะละลายน้ำตาลแล้วก็จะให้ทำเป็นบล็อกนะคะ
ใช่
อ่า ติดตามชมจีจี้ด้วยนะคะ
ติดตามชมจีจี้ได้นะ ทำง่ายๆเองทุกคนอยากทำก็ทำเลย
อ่ะวางมาวางลูก
หนูกลัว
ไม่เป็นไรวางตรงนี้
อื้อปาวางให้
โอเค นี่ แล้วก็เอาน้ำตาลมาวางตรงนี้นะคะ
แล้วก็ต่อไปก็คนค่ะ
อ่า แล้วรอรอให้ให้ละลายก่อนแล้วค่อยคนค่ะส่องดูซิละลายยังคะ
อือไม่อ่ะ
ไม่ได้ลูกมันร้อนลูก
เหรอ
เพราะว่ามันร้อนแล้วลูกป้าคนให้ละ
อือหือ เหยียบถาด
เริ่มละลายแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนต้องระวังนะคะไฟมันร้อน น้ำมันลวกมือ
โอเค
นะคะ น่ากินมากเลยค่ะคุณหอมมากเลยนะคะทุกคน
หอมไหมลูก
หอม
แต่ต้องระวังใช่ไหมไฟต้องใกล้ไหม
ไม่ใกล้
เพราะอะไรลูก
เดี๋ยวมันลวกมือ
ต้องให้ใครดูแลลูก
พ่อแม่
อ่า ให้พ่อแม่ดูแลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้หอมไหมลูก
หอม
ค่ะ
หนูนูยานูวาย
โกกีรายีอากุ
วาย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 
โวโกอาโยกีอาเอ
วายวายวาย วายวาย
อากุ อาโกอาโก
ยา
กีอาเอ
วาย
อากุ
ไฟจะไหลแล้วนะคะ
โอโกอาโกกีอาเออา อ่ะลองได้ลูกที่
หนูชี้วายวายวายกูแวสนิว
โอโกอา
ตาเลยก็ไม่รู้อ่ะใครทำ
โกโกอาโก
โอ้ ยาโอ
กีอาเอ
วาย
อา โกโกอาโกกีอาเออา อ่ะต่อไปเราจะตักลงมาใส่ถ้วยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โกโกอาโกกีเกกีวะ
โอ้ ต่อไปเอาแม่พิมพ์มาเลย
ยังยังลูกยังมันร้อนอยู่ลูก
น่ากินนะคะ ต่อไปแล้วก็เทใส่ถ้วยหนึ่งเลยนะคะ
โกโกวาโกกีเกเกวะ
โอ้บู
โกโกวาโกกีเกเกวะ โกโกวาโกกีเกเกโกเกเก อากะโกโกวาโกกิเอเกอากุโกโกวาโกเกเกเกกากุ
ของหนูมันหมีเลยอ่ะ อันนี้ของหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้น่ากินอ่ะป๊า
ว้าย
หนูขอปั๊มด้วยได้ไหม
ว้ายติดที่จับถ้วยลงกับลูกจับถ้วย ปั๊บ ปั๊บ ว้ายติด
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเลยค่ะ โกโกวาโกเกียเกเกกากุ
พังแล้ว
พังพังหรือยังลูกพังแล้ว อ่ะลุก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 โกโกวาโกวายรอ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 ลูกขอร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 อตาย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 
ทำไมไม่ได้ผลเลยวันนี้สงสัยต้องเออ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ผลเลยค่ะ
แสดงว่าต้องกินแบบวงกลมใช่ไหมป๊า
ต้องกินแบบวงกลมค่ะ ว้ายที่ไม่ได้ผลเลยใช่ไหมคะ
จะไม่เริ่ม
อ่ะโกโกวาโกเกเกเกยะ
คนอื่นเขายังทำได้เลย
ของเราทำไม่เป็นแสดงว่าเราทำไม่ได้เลย
จิจี้ขอยาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
และคลิปนี้สำเร็จไหมคะบอกเพื่อนๆสิ
คลิปนี้สำเร็จไหมคะ ดูเละละเละตุบเละ
โกโกวาโกเกียเอเก
อ
วา
ป้อง
โกโกวาโกเกียเกเวอากุ